มายาทีวีอวอร์ดสองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แมทค่ะมาร่วมงานเปิดตัว grand opening
อ่ะผมเบา
ครับ
ของเบลซี่
ครับผมวันนี้เป็นเป็นพิธีกรครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นพิธีกรครับก็ได้มามาร่วมงานกับผลิตภัณฑ์ใหม่ ล่าสุดจากประเทศเกาหลีนะครับก็ก็ยินดีด้วยฮะที่ประเทศไทยมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้พวกเรามาดูแลผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวแบบนี้เรื่อยๆนะครับก็ยังไงก็ลองดูครับ
วัยเรามันต้องกระตุ้นคอลลาเจนเนาะพี่แมท
วัยวัยเราวัยเราต้องกระตุ้นครับวัยไหนก็ต้องกระตุ้นครับว่าสมัยนี้เราต้องอ่ามันเจอกับ
ค่ะ เออ
มลพิษเจอควันเจอแดดเจอไฟอะไรมากมายฮะทุกวันเพราะฉะนั้นก็ดูแลไว้ก่อนดีที่สุดครับ
ส่วนตัวเราดูแลเรื่องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
ก็ให้สำคัญนะครับเราก็ทุกคนก็อยากดูดีแหละทุกคนก็เราอย่างที่บอกคือเราก็ใช้ชีวิตหนักมาพอสมควร <laughs> ในในหลายๆด้านนะฮะเราเจอแดดเล่นกีฬาอะไรต่างๆมันก็มีมีผลแน่นอนเพราะฉะนั้นอ่าก็ก็ดูแลไปเรื่อยๆครับทุกคนชายหรือหญิงเดี๋ยวนี้ก็ก็ต้องดูแลกันหมดครับ
ๆโอเค
โอเค
ได้ประมาณ
อ่าล่าสุดเราปรากฏตัวในงานวันเกิด
ครับผม
อยู่ด้วย
มันมีเฟรมหนึ่งที่สถานโซเชียลเลยค่ะพี่
มัน
ผมเหรอไม่ผมเหรอ
ไม่ค่ะพี่
ไม่ใช่โต้ง
อ๋อ
ในฐานะพี่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
พลอย
อ๋อ
เป็นยังไงโม moment วันนั้นมันแบบ
โต้งพลอยค่ะ
อ๋อ
โต้งพลอยโต้งพลอย
อันนั้นผมไม่รู้ผมกลับไปแล้ว
อ้าว
ผมไม่อยู่
พี่แต่พี่ถ่ายรูปคู่กับ พี่ถ่ายรูปแก๊งกับมัมพลอย
ก็ก็มีก็มีถ่ายกันฮะนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่าผมผมกลับไปก่อนเพราะว่า
อ๋อ
ช่วงช่วงเป่าเค้กก็ก็กลับละ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าลูกนอนอยู่สามคนที่บ้าน
ก็คือไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลย
ใช่ครับก็
แรงมาก
เสียดายเสียดาย
<laughs> อ่ะแล้วก่อนนะก่อนนะที่เขาจะมีรูปนั้นมันมีเขาเจอกันหรือยัง
<laughs> อ่ายังไม่เจอครับยังไม่ไม่เห็นไม่เห็น
อืม
ใช่ครับมีแต่ผมก็อยู่กับ แก๊งแก๊งแหละทั้งหลายทุกคนไปกันเยอะมากครับวันนั้น
ครับ
ผมอยู่กับพวกแอรินพวกอ่าพี่ข้าวโพดวิกกี้อะไรอย่างงี้
คนคนก็เชียร์ว่าแบบว่าให้แบบทั้งคู่คืนดีกันนู่นนี่นั่นเราเป็นเรายังไงบ้างครับ
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้
โอ้
เออ
ก็ <laughs> ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่เรื่องของผมนะฮะ
เออ
ไม่ใช่เรื่องของผมครับผมก็
จริงๆเราอยากให้เขาแบบมีความรัก ยังไงบ้างคะพี่พลอย
โอ้เราก็อยากให้เพื่อนทุกคนมีมีความรักแล้วก็มีชีวิตที่ดีครับ
ส่วนตัวเราเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องความรักของตัวมัมพลอยไหม
มัน ก็เพื่อนนะครับแต่ว่าเราก็เราก็เป็นห่วงเพื่อนทุกคนแล้วก็อยากเราก็มีมีแต่ความหวังดี
ค่ะ
ค่ะ
อยากอย่างที่ว่าคืออยากอยากให้มีชีวิตที่ดีอยากให้มี ความรักที่ที่อบอุ่นน่ารักแล้วก็อยู่ไปยาวๆ
จริงๆตลอดเวลาที่คบกันเรื่องความรักเขามีเข้ามาปรึกษาเราบ้างไหมครับ
โอ้ส่วนตัวไม่ค่อยได้ปรึกษาผมสักเท่าไหร่ฮะอาจจะอาจจะคุยกับท่านอื่นๆสาวๆแก๊งแก๊งผู้หญิงอะไรอย่างนี้แหละแต่ก็ก็อาจจะมีนิดหน่อยเราก็แนะนำตามที่เราเราเข้าใจจากที่เรา เรามีความคิดเห็นบางทีก็ก็ ก็อาจจะอ่าถูกบ้างผิดบ้างเราก็ไม่รู้ฮะ
ค่ะ
ไม่แต่อย่างแต่อย่างพอภาพมันออกมาว่าแบบโอ้ยโอเค happy
ครับ
นั่นแหละมันเพื่อนๆเราว่าไงบ้าง
เพื่อนอ่า <laughs> ก็ไม่มีอะไรฮะไม่มีอะไรครับก็ทุกคนก็ถ้าถ้าตัวตัวเขา happy เราก็ happy ฮะก็ก็มีแค่นั้นเลยเราเราก็มีแต่
อย่างในไลน์กลุ่ม
มีแต่ความหวังดีครับ
อย่างในไลน์กลุ่มเวลาส่งรูปส่งคลิปเข้าไปในคืนวันนั้นแบบมีแซวกันบ้างไหมครับแก๊งเพื่อน
อ่าไม่ ผมไม่ไม่ค่อยได้อยู่ในไลน์กลุ่มที่เป็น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 แก๊งสาวๆแหละเขาจะมีของเขาแหละ
เออ
ผมก็อยู่อีกอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มผู้ชาย
ถ้าถ้ามีแซวก็คือน่าจะแบบกลุ่มแก๊งคุณภรรยา
อ่าอาจจะอาจจะมีส่งคือพวกที่ที่กลับไปก่อนก็คือเราก็ก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายเกี่ยวกับค่ำคืนนั้นเพราะว่าคนที่มีลูกอย่างผมผมแอรินก็คือ
ค่ะ เลี้ยงลูก
วิกกี้ทุกคนมีลูกแล้วทุกคนก็คือประมาณช่วงเป่าเค้กก็คือกลับบ้านไปเราก็ไม่รู้ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นแต่ดูแล้วก็ happy สนุกดีครับก็ดูเป็นน่าจะเป็นค่ำคืนที่ที่มีอ่าอะไรที่น่าตื่นเต้นดี
พอเห็นภาพเห็นคลิปออกมาก็คิดว่า happy ใช่ไหมคะ
ก็คิดว่าดีนะครับ <laughs> ไม่เอาไม่อันนี้อันนี้ผมไม่รู้จริงๆเลยก็ก็ก็อยากจะก็อยากรู้เหมือนกันครับ
เออ
ฝากถามหน่อยได้ไหมคะ
เออหนูฝากถามได้ไหมพี่แมน
อ่ะแล้วทางนี้ว่ายังไงคิดว่าโอเคไหมครับหรือว่ายังไง
ก็ทุกอย่างมัม happy หนูก็ happy ค่ะ
ไม่หลายๆหลาย
นี่เราก็ตามนี้เราเรา
ชาวเน็ตหลายๆคนแบบกลัวได้กินอาหารสุนัขอะไรแบบนี้
โอ้โห
<laughs>
อร่อยอร่อย <laughs> ก็
เออ
ไม่เป็นไรครับไม่ไม่ไม่เป็นไรครับเราทุกคนเป็นมีชีวิตเป็นของตัวเองครับคือจะจะเลือกตัดสินใจหรือจะทำอะไรก็ก็แล้วแต่เราอย่างที่บอกอย่างในฐานะเพื่อนเราก็ยินดีกับกับทุกอย่าง
อ่า
มีอะไรก็มาปรึกษากันดีก็มาปรึกษากันไม่ดีก็มาปรึกษากันแค่นั้นจบเลยเราเราโอเคอยู่แล้วไม่มี เราไม่ได้มีอิทธิพลในการแบบว่าเออ
อะไรยังไง
แนะนำหรือว่าให้ใครทำอะไรอย่างอย่างนั้นนะฮะ
ไม่
ถ้าถามเรื่องอืม
เอาเรื่องงานในปกติวงการมันมันน้อยลงไปมากไหมหรือว่าอะไรเงี้ยเราโดนผลกระทบอะไรบ้างไหมครับ
ช่วงนี้ก็ก็โอเคนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆอีเวนต์มันมันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วฮะ
ครับ
มันขึ้นลงลงอยู่แล้วมันจะเป็นเป็นช่วงๆก็จะมีฤดูของมันที่มันจะที่มันจะเยอะที่มันจะน้อยหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ก็ไปไปเรื่อยๆครับก็ผมแต่ผมว่าทุกคนในวงการมันก็ ก็คงจะเป็นเป็นปีที่ที่เหนื่อยหน่อย
อ่า
เราก็เห็นอยู่โอเคในในเรื่องของผลิตภัณฑ์ งบประมาณอะไรอย่างงี้มันก็มีการการบีบลดลงมาเพราะทุกคนก็ก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นมันก็มีผลกับดาราทุกคนอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับแล้วแล้วแล้วใน part ธุรกิจของเรายังยังอยู่ครบไหมหรือว่าแบบมีอะไรแบบ มีอะไรบ้างตอนนี้
อ่าของผมมันก็โอเคนะครับก็คือธุรกิจที่ทำผมก็เป็นอ่าที่เกี่ยวกับต่างชาติแหละคือเราทำค่ายมวยก็จะมีต่างชาติมาเรื่อยๆไม่ไม่ค่อยขาดครับไม่ได้ไม่ได้กระทบในในส่วนตรงนั้นสักเท่าไหร่แต่ที่มันจะมีโอเคเขาอ่าในในในงานวงการก็อาจจะบางลงนิดนึงบ้างแต่เราก็สู้ต่อไปครับเราก็ใช่ไหม
อ่า
อ่ะ
อ่ะพี่แมทธิวค่ะขออนุญาตถามตอนที่เป็นพิธีกร
อีกเรื่อง
เอ็ม ยู ที ที่ผ่านมาค่ะ
ครับผม
แฟนๆหลายแฟนๆนางงามเขาบอกว่ามันไม่มีเวลาให้แบบได้ลุ้นได้อะไรเลยทำไมแบบเหมือน
มันทุกอย่างเร่งเร่งเราไปหมด
รวดเร็วไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนประกาศผลอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
อ่ะมันเป็นสคริปต์หรือมันเป็นยังไงอะคะ
ก็ก็เป็นตามสคริปต์เลยครับเป็นเป็นตามเป็นเป็น
เขาบีบพี่มาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับเป็นจังหวะที่ที่ต้องการครับ
อ๋อ
ใช่
ร้องเพลงจบปุ๊บ first third runner up เลย
ใช่ครับ นี่ก็พี่ณวัฒน์เขาก็เป็นจอมคิดแล้วก็จอมวางอะไรที่มันมันตื่นเต้นตลอดเวลาอยู่แล้วแหละผมว่ามันเป็นเป็นเอกลักษณ์ของพี่เขาอยู่แล้วตั้งแต่
เออ ค่ะ
Miss Grand จนถึง
ค่ะ
Miss Universe Thailand ผมว่าก็มันก็สร้าง moment ที่น่าน่าจดจำไว้ไว้เยอะนะฮะบางทีก็ลากยาวบางทีก็เอาสั้นกระชับอะไรอย่างนี้มันก็
อย่างเห็นเรา
ก็เป็น feel ที่สนุก
อย่างที่เราเห็นสคริปต์ครั้งแรกเรามีสงสัยเราตั้งคำถามกลับไปไหมคะว่า
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ทำไมมันเร็ว
เอาแบบนี้
พี่
เร็ว
หรออะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย
ถาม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 ใช่เพราะเพราะเราไม่ชินเพราะปกติอย่างที่เราเห็นอยู่
เออ ส่วนตัวเราก็
ต้องต้องบิว
คือ มันจะลากยาวจะบิ้วบิ้วไปเรื่อยๆ
เออ เออเออ
เสียงเชียร์นู่นนี่แล้วก็ค่อยโชะทีเดียวแต่นี่ก็คือร้องร้องเสร็จปั๊บประกาศ
ค่ะ
เซอร์ไพรส์
เลย
ประกาศ
เลย
ก็ถามว่าเอาเอาแบบนี้เลยใช่ไหมเอาเร็วอย่างนี้เลยใช่ไหมก็บอกว่าใช่ก็ตามนั้น
เลย
โอ
ก็โอเคผมว่าก็สนุกดีนะมันมันกระชาก
้ ค่ะ
feel อีกอีกแบบหนึ่ง
feedback โอเคเลยใช่ไหมคะ
ก็ดีนะครับผมว่ามันก็ ดีผมว่างานโดยรวมวันนั้นอ่ะมันก็ได้ feedback ที่ดีเพราะว่าอ่าทั้งงานอ่ะกระชับ
ค่ะ
มันมันปกติจะลากสามชั่วโมงอะไรวันนั้นก็ประมาณสองชั่วโมงนิดๆผมว่าคนดูก็ก็ happy เพราะว่าเราเหมือนอัดทุกอย่างแน่นๆอยู่ในนั้นทั้งโชว์จากจากน้องทั้งสองคนฟอร์ดเจมีไนน์ฟอร์ดมันก็ก็สนุกอยู่แล้วแล้วจะลากยาวไปกว่านั้นก็อาจจะไม่ได้จำเป็นเราเอาแบบปกปกปกจบเลย
อย่างรางวัลพิเศษมีการประกาศรายชื่อผิด
อ่า <laughs> นิดนึงเนี่ย
เออกับกระแสตรงนี้ด้วยเป็นไงบ้างคะพี่แมทธิว
นิดนึง ก็ไม่มีใครว่าอะไรนะจริงๆก็เข้าใจได้มันมันเป็นจังหวะนิดนึงพอดีอ่าวันนั้นก็มี ไม่ได้โทษใครนะโทษตัวเองแหละแต่ว่ามันอ่านอ่านผิดด้วยแล้วก็อาจเป็นจังหวะที่ ผมประกาศอันนึงแล้วก็นาตาลีประกาศอันนึงแล้วมันกลับมาที่ผม และดันไปอ่านไอ้ชื่อที่อยู่ ข้างบนของเขาซึ่งมันเขียนคล้ายๆกันมันสระบุรีกับ
อ่าเข้าใจได้
กับอ่ากับสระแก้วใช่
มิส ยูนิเวิร์สใหญ่จะมีโอกาสเห็นพี่แมทธิวบนเวทีไหมคะ
ก็รอดูครับรอดูครับก็ก็ก็อยากอยู่เหมือนกันครับใครๆก็อยากแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะจะเป็นไปได้หรือเปล่าด้วยด้วยเงื่อนไขบางอย่าง
มีล็อกคิวไว้ทำอะไรไหมคะ
อ่าก็ถ้าถ้าให้ผมทำผมพร้อมอยู่แล้วฮะให้ผมทำอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็อยากอยู่แล้วแต่ต้องต้องดูว่าจะจะเป็นไปได้หรือเปล่า
ขอบคุณค่ะพี่แม
ครับผม ยินดีครับผมสวัสดีครับ
ท